นี่คือเทปสารคดีที่ไม่เคยถูกออกฉาย และหลังจากมันถูกถ่ายทำเสร็จก็ไม่มีใครพบเห็นผู้กำกับอีกเลย หนังเปิดมาด้วยชายชื่อโคบายาชิ มาซาฟูมิ เขาเป็นผู้กำกับสารคดีลี้ลับที่จริงจังกับหนังผี เขาทำคลิปเจาะผีเนี่ยมาหลายปีแล้ว จนมาเจอคดีที่เขาคิดว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่าที่เขาเห็นนะ มันเริ่มจากผู้หญิงคนหนึ่งชื่อจุนโกะ เป็นผู้หญิงเงียบๆที่เจ๊แกดูจะมีปัญหาทางจิต เขาอาศัยอยู่กับลูกชาย2คนนะครับ และตัวเจ๊แกเนี่ยก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆในบ้านตัวเอง มันเริ่มจากเสียงคนคุยกัน เสียงเด็ก แล้วก็ไม่ใช่เสียงแบบชาวบ้านแถวนั้นคุยกันธรรมดา หรือว่าเด็กแถวๆในหมู่บ้านเนี่ยร้อง แต่ว่ามันเป็นเสียงที่ออกมาเฉพาะตอนกลางคืน หรือตอนที่เธอกำลังหลับไหลอยู่เท่านั้น ซึ่งหลังจากเธอบ่นได้ไม่นานเนี่ย ไม่กี่วันต่อมา เธอก็ฆ่าตัวตาย ส่วนลูกชายก็หายตัวไปอย่างลึกลับ อาเฮียโคบายาชิเนี่ยในฐานะที่เป็นนักขุดผีมือทองก็เริ่มไล่ตามร่องรอยไปทันที จนพบว่าจุนโกะเนี่ยเคยมีประวัติพัวพันกับลัทธิแปลกๆ กับพิธีกรรมบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเทพโบราณ และมีการบันทึกว่าตัวเจ๊จุนโกะเนี่ยเคยก่อคดีลักพาตัวเด็กมาอย่างน้อย 2 ครั้งแล้วด้วยกัน ในอีกด้านหนึ่งนะครับ มีเด็กผู้หญิงชื่อคานะยามาโมโตะ เด็กคนนี้น่ารักครับ เหมือนเด็กญี่ปุ่นทั่วไปเลย แต่เธอดันมีพลังแปลกๆ เธอสามารถจับคลื่นเสียงบางอย่างได้ โดยเฉพาะคลื่นที่คนปกติไม่ได้ยินเธอถูกเชิญออกไปรายการทีวีโชว์เนี่ยหลายต่อหลายครั้ง แต่ระหว่างออกอากาศจู่ๆคานะก็เบิกตาโพลงขึ้นมา แล้วก็บอกว่าได้ยินเสียงเด็กจำนวนมากร้องไห้กันระงม พร้อมกับพูดชื่อชื่อหนึ่ง คากุตาบะ
เฮ้ย
โอ้โห สุดยอด หามานานแล้วครับ
และหลังจากนั้นไม่นาน เธอก็หายตัวไปอย่างลึกลับอีกคน เฮียโคบายาชิแกเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าไอ้สองคดีที่มันดูไม่น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันเนี่ย มันเหมือนมีอะไรบางอย่างโยงกันอยู่ เขาไม่รอช้าครับ เข้าไปพบกับนักจิตสัมผัสคนหนึ่งชื่อฮังงิวาระ คนนี้แกดูบ้าๆบอๆครับ ล่องลอยไปเรื่อย ดูเหมือนคนติดยา แต่เซนส์แกเนี่ยเป็นของจริงครับ เขาเริ่มพูดถึงเรื่องวิญญาณร้าย แล้วก็พูดถึงพลังงานอะไรบางอย่างที่กำลังเกาะอยู่กับคานะ และตาจิตสัมผัสฮังงิวาระยิ่งคลุกคลีกับคดีนี้มากขึ้นเนี่ย แกก็ยิ่งมีอาการแปลกไปครับ เหมือนเขาได้รับพลังงานบางอย่างเข้ามาในตัว และสุดท้ายเขาก็หายตัวไป พร้อมกับอาการหลอนอย่างมาก เหมือนโดนคำสาปเล่นงานเข้า ตัดภาพมาที่เฮียโคบายาชิที่เริ่มเจอชื่อหมู่บ้านโบราณชื่อชิโมกาวะ หมู่บ้านนี้นะครับเคยบูชาสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติชื่อคากุตาบะ ชื่อนี้คุ้นๆนะ คากุตาบะ คือมันเป็นทั้งเทพ เป็นทั้งปีศาจหรือพลังงานอะไรบางอย่าง แต่ที่แน่ๆมันคือสิ่งต้องห้ามกันแล้วกัน ย้อนกลับไปอดีตครับ หมู่บ้านนี้เชิญคากุตาบะเข้ามาในช่วงที่เกิดภัยแล้งโรคระบาด เพราะเขาเชื่อว่าไอ้คากุตาบะเนี่ยสามารถควบคุมภัยพิบัติได้ แต่ทุกครั้งที่เชิญมาก็จะต้องมีเด็กหญิงเป็นร่างทรงทำพิธีเป็นสื่อกลางให้กับเทพตัวเนี้ยใช้งาน จนวันหนึ่งเนี่ยหมู่บ้านนี้ก็ ไม่เอาละไม่อยากจะพึ่งเทพคากุตบะอะไรนี่อีกต่อไปแล้วมันดูงมงาย
ใช่ไหม
ไม่รู้
ไหนมาเพื่อนมึงบอกว่าใช่เลย
เออ
เออมึงยอมแล้วก็ทำ
พอมันงมงายแล้วอาจจะไล่ยังไงก็ต้องใช้วิธีนี้เลยจัดพิธีต่อเป็นพิธีปิดผนึกก็ทำพิธีไปงมงำงมงำแต่สุดท้ายก็เกิดข้อผิดพลาดจนได้เด็กผู้หญิงที่เป็นร่างทรงในวันนั้นเกิดอาการคลั่งเสียสติและต่อมาเนี่ยเด็กหลายคนในหมู่บ้านก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านเนี้ยก็ปิดตายเงียบลงและไม่มีใครพูดถึงอีกเลยระหว่างนั้นเองคุณโคบายาชิได้ร่วมงานกับมาริกะนักแสดงสาวที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มมีจิตสัมผัสและมีพลังพิเศษโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหลังจากที่เธอเนี่ยฝันประหลาดเจอเงาคนในบ้านมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปแบบอธิบายไม่ได้เธอเริ่มพูดจาแปลกๆรู้เรื่องที่ไม่ควรรู้และที่น่ากลัวก็คือเธอคนนี้เนี่ยอยู่ในเหตุการณ์หลายจุดที่เชื่อมโยงกับเจ๊จุนโกะน้องคานะและคากุตาบะเหมือนกับเธอถูกลากเข้ามาสู่พิธีกรรมโดยไม่รู้ตัวแต่หลังจากที่เธอเข้ามาพัวพันกับคดีร่วมกับเฮียโคบายาชิได้ไม่นานเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆนานาแหละครับจนเรานึกว่าดาราสาวคนนี้อาจจะรอดก็ได้แต่จู่ๆเธอก็นิ่งไปพร้อมกับพูดประโยคหนึ่งว่ามันยังไม่จบ แล้วจู่ๆเธอก็หายตัวไปอย่างเงียบๆไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหน และไม่มีแม้แต่เสียงลากลับมาที่คุณโคบายาชิพระเอกของเรานะครับหลังจากที่พี่แกสืบเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ค้นพบว่ายายจุนโกะตอนต้นเรื่องนี่แหละคือแกนนำการปลูกคากุตาบะขึ้นมาเธอเป็นคนที่ซุ่มทำพิธีอย่างลับๆในบ้านตัวเองโดยใช้เด็กเนี่ยเป็นเครื่องสังเวยแล้วคานะคือเป้าหมายหลักที่เธอเล็งไว้ในเทปสุดท้ายที่เฮียโคบายาชิอัดได้เนี่ยก็ไปเจอน้องคานะนะครับแต่น้องกลับมาในสภาพที่ไม่เหมือนเดิมดวงตาไร้ชีวิตพูดก็น้อยไม่ตอบสนองและมีเงาเด็กเต็มไปหมดเกาะตัวเธอ เธอถูกนำไปใช้ในพิธีสุดท้ายซึ่งเฮียโคบายาชิพยายามจะเข้าไปหยุดนะครับแต่ก็ไม่ทันพิธีได้เกิดขึ้นคานะกลายเป็นร่างทรงของคำสาปบ้านโคบายาชิถูกเผาภรรยาเขาตายและตัวคุณโคบายาชิก็หายไปอย่างที่ไม่มีใครเคยพบเห็นอีกเลย
แล้วริวจะช่วยยังไงดี
ผมไม่กะให้คุณริวช่วยหรอกครับ ผมว่าคุณริวกลับไปแฟบตามเดิมเถอะ
สิ่งเดียวที่เป็นสมบัติสุดท้ายของเขาคือเทปม้วนนี้กับคำถามที่ว่า เขา และคนอื่นๆหายไปไหนกันแน่